ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเองก็มีโครงการในเรื่องของการร่วมพลังในการพัฒนาสตรีครับในเรื่องของการแก้หนี้แก้จนของคนเมืองร้อยเอ็ดครับ นายนพดลจอมเพชรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีเปิดโครงการร่วมพลังพัฒนาสตรี แก้หนี้แก้จนคนเมืองร้อยเอ็ดโดยมีนายวิเชียรสุดาทิพย์นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนางสมปองว่องสันธนพงศ์ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้านชุมชนได้เข้าร่วมในกิจกรรม เพื่อเป็นการแสดงออกถึงพลังของสตรีครับในการมีส่วนร่วมพัฒนาสตรีให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีมีอาชีพและก็รายได้รวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเกาะหนี้นะฮะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งในงานนี้เพิ่นมีเรื่องของการบรรยายให้ความรู้การแสดงจากตัวแทนสตรีครับการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์จากกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรวมไปถึงมีการแสดงบนเวทีในบทบาทสมมุติมีละครสั้นให้เบิงนำ
ค่ะ
นะครับให้ความสนใจเป็นอย่างดีนะครับละครนี้มันชื่อว่าทวงหนี้อย่างไรให้ได้คืนมานะอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือชมชิมช็อปเมนูสำหรับอาหารและการประกวดเมนูสำหรับอาหารเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติสตรีผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมแก่กลไกการขับเคลื่อนกองทุนบทบาทสตรีต่อไปกันเองฮะถือว่าเป็นพลังสตรีนะครับในการที่จะทำหน้าที่นะครับในหลายๆอย่างทั้งเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้แต่สำคัญคือบางเรื่องก็คือการช่วยกันนะครับแก้ไขปัญหานี้ก็เป็นกำลังสำคัญอย่างหนึ่งกันได้ครับ
ค่ะ